สามนิสัยยอดแย่ของเพื่อนที่เราไม่ควรคบให้เสียเวลาชีวิตค่ะ ข้อแรก เห็นแก่ตัวแบบสุดๆ เพื่อนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัว เวลาที่เห็นคนอื่นเขาเดือดร้อน เจอเรื่องไม่ดี แทนที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่กลับนิ่งไม่สนใจ เห็นแก่ตัวแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามาขอความช่วยเหลือจากเราเมื่อไหร่ บอกเลยว่าอย่าไปเสียเวลากับเขาค่ะ ข้อที่สอง หน้าไหว้หลังหลอก พวกที่ต่อหน้าเสแสร้ง ทำตัวเป็นคนแสนดี มาคอยเป็นห่วงเป็นใย ทั้งๆที่ไม่ค่อยอยากจะเต็มใจทำสักเท่าไหร่ มาทำดีกับเราแค่ต่อหน้า แต่ลับหลังกลับทำร้าย มาหลอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า หาเพื่อนใหม่ที่จริงใจกับเราอ่ะจะง่ายกว่าค่ะ ข้อที่สามค่ะ ชอบนินทาว่าร้ายเสียดสีคนอื่น เป็นเรื่องปกติมากค่ะ ที่สังคมเราอ่ะ มันจะต้องมีพวกติฉินนินทา ให้ร้ายคนอื่นเสมอ แถมยังนำเรื่องแย่ๆของเราอ่ะ ไปเมาส์กับคนอื่นอย่างสนุกปาก พูดจาเสียดสีเราจนเกิดความอับอาย โดยเฉพาะคนในกลุ่มเพื่อนที่สนิทค่ะ เพื่อนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจ จู่ๆมาทำกับเราแบบนี้ ถือว่าเป็นเพื่อนที่ยอดแย่มากที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าเจอคนแบบนี้นะคะ เป็นเรา เราก็แค่เดินถอยออกมา แต่สำคัญที่สุดก็คือ เราก็ต้องพิจารณาตัวของเราด้วยว่ามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง ทำไมเขาถึงนินทาเราเสียหายหายแบบนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ